มาดูในพื้นที่ภาคใต้กันบ้าง ฝนที่ตกหนักต่อเนื่องบนเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ก็ทำให้เกิดดินสไลด์ทับบ้านเรือนของประชาชน ได้รับความเสียหายหนึ่งหลังนะคะ ขณะที่น้ำจากภูเขานั้นก็ได้ไหลหลากท่วมบ้านเรือนของประชาชนอีกหลายหลังเช่นเดียวกัน ส่วนที่จังหวัดสตูลค่ะ เจ้าหน้าที่ต้องมีการลำเลียงผู้ป่วยติดเตียงหนีน้ำป่า เช่นเดียวกับศูนย์เด็กเล็กที่กำลังจะถูกน้ำท่วมก็ต้องเร่งปล่อยตัวเด็กนั้นกลับบ้านเป็นการด่วนค่ะ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงนำเรือท้องแบนลำเลียงผู้ป่วยติดเตียงออกจากตำบลกำแพงอำเภอละงู จังหวัดสตูลไปยังโรงพยาบาลตามที่หมอนัดหมายนะคะ เนื่องจากน้ำป่าที่ไหลเชี่ยวและก็รุนแรงค่ะ ขณะเดียวกันมวลน้ำยังได้ไหลเข้าท่วมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาขาวตำบลเขาขาวอำเภอละงูทำให้ทางศูนย์นั้นต้องเร่งประสานกับทางผู้ปกครองค่ะให้มารับตัวบุตรหลานกลับบ้านเร็วกว่ากำหนด ขณะที่บ้านเรือแล้วก็ถนนหลายสายถูกตัดขาดรวมทั้งสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาละงูที่ขณะนี้น้ำป่าได้ไหลล้อมรอบไว้หมดแล้วเช่นกันค่ะ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดสตูลได้สรุปสถานการณ์อุทกภัย วาตภัย และก็ดินถล่มวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ขณะนี้กระทบไปแล้ว สี่ อำเภอนะคะ ประกอบด้วยอำเภอมะนัง ทุ่งว่า ควนกาหลง และละงูค่ะ รวม สิบเจ็ด รวม สิบสอง ตำบล เจ็ดสิบสอง หมู่บ้าน จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครอบครัวค่ะ ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตก็มีฝนตกลงมาเป็นระยะระยะนะคะ ตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแล้วจนถึงต่อเนื่องจนถึงเช้าวันนี้ ครอบคลุมทั้ง สาม อำเภอ ทั้งอำเภอเมืองภูเก็ต กระทู้แล้วก็ถลาง ส่งผลทำให้มีปริมาณน้ำนั้นไหลเอ่อขึ้นมาบนผิวการจราจร ไม่ว่าจะเป็นถนนเทพกระษัตรีซึ่งเป็นเส้นทางหลักในทางเข้าออกเมืองภูเก็ต โดยเฉพาะในจุดที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากอย่างเคหะบ้านพรหน้าปั๊มน้ำมันเมืองใหม่ค่ะ นอกจากนี้เขตตัวเมืองช่วงเช้าที่ผ่านมา ปริมาณน้ำในคลองบางใหญ่ก็เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องรวดเร็วก็ทำให้มีน้ำเริ่มเอ่อล้นขึ้นมาท่วมพื้นผิวการจราจรหลายจุดค่ะ ส่วนที่จังหวัดกระบี่นายศักดาสีแดงปลัดอำเภออำเภอเกาะอำเภอเกาะลันตาพร้อมเจ้าหน้าที่อบตเกาะลันตาใหญ่ได้สำรวจความเสียหายบ้านเรือนของประชาชนค่ะหลังจากเกิดดินสไลด์จากภูเขาลงมาทับบ้านเรือนของชาวบ้านนะคะโดยดินเนี่ยได้สไลด์ลงมาพร้อมกับต้นไม้ที่อยู่บนเขาลงมาทับหลังคาห้องครัวได้รับความเสียหายทั้งยังมีต้นไม้แล้วก็กอไม้ไผ่ที่อยู่บนภูเขาด้วย เนื่องจากว่าตอนนี้หน้าดินก็เปิดเป็นบริเวณกว้างนะคะซึ่งเคราะห์ดีค่ะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลังจากที่ฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันค่ะ